เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการรับสมัครเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ The Franchise Builder แล้ว ตอนนี้หลายทีมสามารถรวมทีมครบ สิบ คนได้สำเร็จแล้วค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ บริเวณ The Shelter ก็ยังมี เอ แอล จำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่ยังรวมทีมให้ครบ สิบ คนไม่สำเร็จ เลยยังไม่ได้รับคีย์การ์ดเข้าไปด้านในของฐานปฏิบัติการ Cyber Hero ค่ะ
และตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับน้อง AURA ค่ะ ผู้ช่วยอัจฉริยะที่จะมาแนะนำเคล็ดลับการสร้างทีมให้สำเร็จค่ะ
สวัสดีครับ ผมคือ AURA ผู้ช่วยอัจฉริยะของทุกคน ผมมีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆ ถ้าท่านเป็นกัปตันแล้วยังขาดสมาชิกอยู่ สามารถเข้าไปที่หน้าแรกของ Web Application เพื่อค้นหาสมาชิก และส่งคำเชิญไปยังคนที่ท่านสนใจเข้าทีมได้ครับ
แล้วถ้าเราไม่ใช่กัปตันเรา AURA แนะนำยังไงดีเอ่ย
AURA แนะนำว่าควรเขียนแนะนำตัวเองให้น่าประทับใจ เพื่อให้กัปตันเห็นว่าท่านจะเป็นสมาชิกที่มีบทบาทสำคัญในทีมครับ
และนี่ก็คือคำแนะนำจากน้อง AURA ผู้ช่วยอัจฉริยะของทุกคนค่ะ
ก่อนปิดรับสมัครในวันที่ ยี่สิบห้า นี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการสร้างทีมนะคะ
และพบกันในวันประกาศภารกิจค่ะ เหล่าผู้กล้า The Franchise Builder